ให้เพิ่นอยู่ดีกว่าเก่า ขอให้อยู่ดีมีแฮงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีสุขภาพร่างกายเจ้าแข็งแรงเด้อเป็นหยังก็ขอให้ดีให้เซาไวๆเด้อล่ะ
มาแล้วหลานเอ้ย อืมเจ้าขวัญวันนอน ผูกเอาเลยเอิ้นเอาเลยเจ้าขวัญก็ดี
ได้ได้แต่คอยผู้เฮ็ดมันบ่ได้
ได้อืม โอ
อันนี้เพิ่นไล่มันเป็นเฮือนเลยเป็นทางนอก
้ โดยไปวันนี้พี่น้องเลยเนาะมื้อนี้เฮาก็สิได้มาทางเฮือนน้องปลาเพิ่นอีกแล้วว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเป็นจังใดว่าซั่นเนาะพี่น้อง คือได้ยินข่าวข่าวว่าทางนาเดชน์เพิ่นผูกต่อข้อแขนว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะโดยบ่ฮู้ว่าเฮ็ดแล้วแล้วหรือบ่เนาะพี่น้องเอ้ยจังใดคือเงียบแต่เห็นแต่คอนไผว่าซั่นพี่น้อง ไปเบิ่งก่อนแล้วแล้วจักเนาะสมอยสมีอยู่อันนี้เออโอ้โอ้สบายดีลูก
สบายดี
คือใส่สั่นแท้บ่นี่
อืม
ฮะ <laughs> บ่หนาวว่าใส่สั่นแท้บ่หนาวเออให้พากันเฮ็ดหยังนี่นะ
เพิ่นกะแลง
ฮะ
กะแลงนำบ่าว
ผูกแขนละว่าว
กะแลง
กระแดงกระแดงคือหยัง
กระแลงพร้อมผูกแขนน้ำออกแต่เจ้าแต่ปาดแล้วหามากระแลง
เออแบบกระแดงกระแดงนะคือหมายความว่าอะไรลูก
ถามผู้ใหญ่เพิ่น
ผูกแขนบ่กระแดงนี่คือผูกแขน
ผูกแขนแต่บาดดี
เออว่าแล้วก็เฮาไปผ่าตัดผ่าหยังมาแหละผูกแขนนี่เพิ่นเอิ้นกระแดนโอ้ยเอิ้นบ่คือกัน <laughs> เฮาก็งงได้ยินน้องปลาว่ากระแดนว่านะก็เลยว่าโอ๊ยเป็นหยังน้อว่าซั่นอืมแล้วแล้วบ่นี่นะเออสบายดีเด้อทางนั้นเด้อโดยโดยอืมยังคือคอนพื้นคอนไผจะขางัวขาหยังแน่บ่
บ่ลูกเอ้ย ขาเป็ดขาไก่
เออว่าคือเห็นกองไผ่พวกใหญ่นึงสิเนาะ <laughs>
ที่จุ่มน้ำหนาวแต่เช้าพุ่นแหล้ว
เจ้ามาลินยามกลางคืนเด้
โอ้
ไอ้น้องมาลินทื่นๆอยู่นี่
อืมกลางคืนก็พากันมาดิ้นอยู่นี่บ่
มาลินมาเบิ่งยากันนี่แหละ
เออ
มาคอยกันใกล้
อืมอืมอืมขาเป็ดขาไก่ติ
โดย
จักโตแหละ
ขาตัวนึง
อืมจังพ่อจังว่าเห็นคนไพ่คนสิละลายแล้วใช่บ่เออกินข้าวเรียบร้อยกินแล้วเออโอ้ยใส่เสื้อแขนยาวใส่กระโปรงสั้นพี่น้องเอ้ย เพิ่นเฮ็ดหยังซะนะลูกเทิงเฮือนน่ะ
เป่า
อ๋อเพิ่นเป่าบ่อ๋อต้องใช้หมอเป่านำแบบ
จอด
อ๋อเป่าจอดแผนบ่เออเออๆๆๆพี่น้องเอ้ยอาเพิ่นแบบว่าเอาหมอเป่ามานำพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าแบบรักษาแบบพื้นเมืองนำเนาะอืม <laughs> เอ้ยเนาะเอออืมไปซะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิได้ขึ้นเบิ่งทางเทิงเฮือนมาแล้วก่อนเนาะอืมใช้ยังเดือข้างหม้อข้างแฮอยู่บ่นี่เหรอ
นะข้างทำไมทำนั่น
บ่
ยังมันแห้งค่ะหมอ
นะลูก
จะมันแห้งข้างหม้อแหละเอ้ยเนาะ
ไปก็ได้
อืมถ้าไก่ตัวหนึ่งเนาะเพราะว่าเอิ้นขอนว่าซั่นซะเนาะเอิ้นขอนบ่ให้ขอนอ่อนหย่อนย่ออืม
เออ
เอาเป้าเอาคันเพิ่นน่ะก็ยา
เพราะว่าเราไปผ่าตัดบัดเลือดตกยางออกเนาะ
แม่นแหละ
อืมโยเห็นกองเพื่องใหญ่บัดมีเพื่องแน่นะก็ถามหางัวแล้วได้ทางนี้กันเนาะ
เพิ่งนั่งก็คืนแหละ
เออโดยโดย
บัลลังหาไหลเอากลางทุ่งพูนละ
อืมถือว่ามีแต่ญาติพี่น้องนี่เนาะ
เลย
<laughs> ใช้กินยังฉานี่
กินยังหนาว
กินมะนาว
กินบักนาวจ้าเนาะกินบักนาวว่าซั่นพี่น้องเอ้ยอันอยู่เทิงนี่มีไผแน่ซะ
ชุ่มผู้ชายเขา
โอ
ลงมาเยี่ยม
้
ตาหมอ
อ๋อแบบหมอหมอน้ำบ้านนี่บ่
บ่หมอมาแต่หนองเงิน
หมอบ้าน
อ๋อหมอมาแต่บ้านหนองเงิน
แม่นมาจอดเด้
อ๋อมาเป่าจอดแพนี่เนาะ
โดย
โดย
อ๋อเป็นได้คือว่าให้จอดคือว่าเพิ่นยิบแล้วเพิ่นยังบ่จอดบ่
เอายิบกระจอดได้
ทางไหนจะไปทาง
เพื่อให้ทางในดีเด้
อ๋อ
ดีง่ายนะเพื่อง่าย
คำว่าใช้หมอเป่านี่มันก็สิดีทั้งภายในภายนอกสิบ่
แม่น
อืมอันคือคือเมื่อวานนี่เด้เมื่อวานนี่ก็คือว่าทั้งแม่น้องมวยบ่ผูกแขน
แม่น
อ๋อบ่ได้ผูกพร้อมกันบ่ซะ
เฮ็ดคนละ
เอา
คนละครอบครัว
เทือ
คนละครอบครัวก็เลยเอาเป็นคนละมื้อเนาะ
โดย
ผู้นี้อยากให้ได้สามคืน
อืม อืมอืมอืม
ผู้นั้นเลยสามมื้อ
อืม
เออ
โดยโดย
คือมันบอกกันเลย
โดยอืม
อืม
บ่เมื่อแบบแบบเฮาขึ้นไปไปเยี่ยมไปเบิ่งนี่ได้บ่นี่
ได้เลยลูกไปโลดเออ
ได้ขึ้นแล้วแหละ
โอ
ขึ้นไปโลด้
ได้เออมันสิเป็นเพียง
ยันว่าสิดอก <laughs>
บ่ ขึ้นโลดอ่า
เพราะว่าเฮาก็ตั้งแต่เพิ่นมาแต่ห้องหมอเฮาก็บ่ได้มาเยี่ยมเลยนะเนาะเฮาก็
โดยขึ้นโลดเป็นเพียง
ขึ้นแล้วแหละได้แม่ตู้ก็อยู่นี่
อืมอืมๆไปตู้ก็อยู่เทิงบ่
อืม
ว่าจะว่าจะว่ามีแต่ผู้ชายสิดอก
บ่มี
เฮ้ยโอ้ยผู้ชาย
<laughs> โดยภาษาเดียว
เมียเราเด้
เออเดี๋ยวสิขึ้นไปเยี่ยมณเดชน์ก็ได้อซะเด้อเนาะสบายดีเด้อโดยโดย
คอย
สบายดีสะบัว
เพิ่นไปอีหละพาขึ้นแน่เป็นที่ใดคนหลายแล้วบ่ขึ้นเอ้าคนหลายว่าสิว่าบ่ขึ้นมันพาขึ้นน่ะก็เฮ้ยกันก็ย้านได้กันกันเนาะไปขึ้นไปเยี่ยมไปเบิ่งแน่เป็นที่ใดพี่น้องเอ้ยคนหลายเพิ่นว่า อึบ
ดีใจเลยเด้ ไปเขาขับ นั่นก็โทรหาเฒ่าแก่ก็โทรหาเออไปได้ก็ไปไปบ่ได้ก็บ่เป็นหยังเอาบ่ปัญหา
อื ม ใช้ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อเนาะ
จ้าจ้าจ้า
อ่าสบายดีเบิดจุกคู่ทุกคน
โดยสบายดี
อ่าเจ้า
เข้านะแม่เข้านะแม่
ลงตาราง
อืมอืม
ก็ลงคือกันแล้วอ่ะ
เอ้า ขึ้นมาแล้วไปเบิดแล้วบ่บัดนี้
เออ
เอ
ผู้ไป
อ
อืม
นั่งพุ่นเลย
เออได้อยู่ดอกแม่ได้อยู่
อ่าคำคูณอยู่ดีแฮง
โอ้ย
อืมผูกแล้วเรียบร้อยแล้วบ่นี่
แล้วแล้วเด้แล้วแล้ว
เออแล้วเรียบร้อย
อืม
แล้วแล้ว
อืม
อืมอ่ะ
อืมอืม
เด้อขอบใจได้หลาย
โดยโดยโดยใช้คนได้สมอเป่าเพิ่น
เออ
นี่ดิเด้หมอเป่าเออ
อ๋อผู้นี้บ่ เออมาเป่าบาดแผลเพิ่นบ่
เออมาเป่าบาดแผลเพิ่น
อ๋อ
มาจอด <laughs> จังว่าบ่จังว่า
อืมเอ้าเนาะก็อยากถามนี่แหละเนาะ
เออ
ว่าหมอ
ก็ได้
<laughs> หมอพื้นเมืองเฮาเนาะ
เออหมอผุนเมือง
เออ
เอาเพราะว่า
บัดก็แต่ว่าแต่ห้องหมอนี่ป้าเทื่อได้ซะ
หากบานนี่เด้กับมันนี้
หักหักกระสองมือสองมือนี่ละ
อื มอืมอืมอืมเดี๋ยวเป็นได้ทั้งหมอพื้นเมืองเพิ่นว่ากะว่าสิดีไว้อยู่บ่
ไว้ดอก
ประมาณทิศหนึ่งเนี่ย
ทิศทิศ
ไว้
ไล่ชูงไว้ทิศหนึ่ง
ทิศหนึ่งถือว่าจอดแบบหายแน่นอนเนาะ
อืมแม่อะไรเนี่ย
อืมโยว่าของแนวแบบว่าไปผ่าตัดเนาะ
บางเทื่อ เออไปผ่าตัด
ผ่าตัดกับบัดมาบัดมีหมอพื้นเมืองมาเป่าน้ำอีกแน่บัดนี้ก็เลยอยากฮู้นะ
แม่น เออจะคู่บ่โอ้จะคู่หมอนี่หลายนะกันว่าบ่จอดนำเนาะแม่นเลย
<laughs> เอ้าแม่น อืมเพราะว่าบ่บางทีก็
อันนี้
เอฟ ซี อยู่ฝั่งไทยเพิ่นเนาะเพิ่นก็สิถามว่าหมอพื้นเมืองคือว่าไปผ่าตัดว่าดีแล้วคือให้หมอพื้นเมืองมาเป่าอีกหั้นนะ
โอ้ โอ้โอ้แม่นแม่นแม่นเออ
เออก็ก็แบบว่าอยากถามหมอคำตอบหั้นนะเนาะเราบัดตอบเพิ่นบ่ได้เนาะบ่แม่นหมอเด้ล่ะ
เออแม่น เออแม่นแหละ แม่นแหละอืมแม่นแม่นจอด
อื ม
อืม
อืมๆๆ
แบบว่าสมมุติคันถามมันนั่นก็ถือแบบว่าสมมุติคันเป็นแบบนี้มันหลายคนเนี่ย
โดย
คือผู้ผู้หลานมานี่ก็บ่แม่นแต่นับแปดคนยังแปดคน
อันอันเป่าแบบนี้บ่
อืม
ว่าแต่
แปดสิบ
อืม
ไผนั่นนะไปกระดูกหักกระดูก
มันคือเป็นสิบ
อื
แตก
อืมกระดูกหักกระดูกแตก
ม
ตกไม้ควายชนไม่ยังว่ายัง
ตกลงใหม่คอยชน
อืม
แบบว่าหาหมอจอด
บ่แบบมาเป่าเป่าแบบนี้แบบเราใส่ค่ายใส่หยังบ่
เออ
ไปใส่
ใช่กับวัดดีพุ่นละ
ใส่คือกันใส่คือกันบัดดีพอแล้ว
อ๋อบัดดีบัดเช้าจั่งใส่บ่
บัดดีบัดเศร้าจังแตง
อ๋อ
แบบนั้นหั้นนะ
อืมบ่แล้วก็บัดดีบัดเช้าจั่งให้เนาะ
อืม
เออ
นี่แบบแบบนี้นะแบบขาหักนี่
อืม
นั่นเด้เพิ่นเฮ็ดให้เบิ่ง
โดยโดย
มันมีคือผู้นี้ละเดือนเดือนหนึ่งกับห้ามือละเฮียนยางเฮียนตังขายได้นี่ขาหักโดยเฉพาะเลย
โอ้ขาหักเลยเฉพาะเป่าแล้วเซาเลยแม่นบ่
นี่ได้เฮียนยางเลยเด้
อ๋อคนนำบ้านใดนี่น่ะ
บรรณาจารย์
นั่นเด้
โอ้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 
บรรณาจารย์ และและและวันนี้ผู้นี้แหละผู้นี้ละคนว่าแต่ไทยแต่วันคนคนลาวนี่แหละมันเมียมันเสียแล้วหมอนี่
อ๋อคนลาวแล้วเพิ่นไปไทยบ่
อืมนี่
เกิดอุบัติเหตุอยู่ไทย
นี่ อุบัติเหตุอยู่ไทย มันกระตายหดสองชั่วโมงคุณเมียถือว่าเรียบร้อยเลย
อ๋อเมียน่ะเสียชีวิตตั้งแต่ผัวนั่นยังมีชีวิตอยู่
อืมเดี๋ยวนี้พืช เมีย มีชีวิตอยู่
อื
แบบนั้น
ม
แต่สมมุติว่านี่เดี๋ยวนี้หันฮักก็ไปฮักก็ได้ห้ามื้อห้ามื้อ
อืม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 
หกมื้อมื้ออื่น ไปแล้วบ้านนี้มาฮอดบ้านแล้วมันจังเขาจังเขาได้มือ
อืมอืมอืม
มัน เฮ็ดหยังก็บ่ได้มันเย็นมาอากาศบ้านเฮามันเย็นจัง
โดย
แต่ว่าสมมุติได้ สามสี่ มื้อเดี๋ยวนี้มันพื้นขึ้นมาหมดมือแบบมัน
อืม
แบบพอนก็ได้บิดรถจักรก็ได้นะเว้าว่าซั่นซะ
อืม
อ๋อว่าแล้วกับผู้นี้น่ะเกิดอุบัติเหตุมาแต่ไทยแห
อืม
มาแต่ไทย
ละมารักษามาเป่าเจ้าอีกทีหนึง อ๋อ
แม่นแหละ แต่แต่อยู่ไทยนี่ก็แต่ว่าแต่อยู่ไทยนี่ก็
อืม
แบบว่าแต่หลังจากเกิดอุบัติเหตุนี่แต่ว่าเขาโทรแบบโทรทางโทรศัพท์เขาก็ได้เป่าให้ค่ายนึงแล้วอยู่หั่นน่ะ
อืม อืมอืมอืมโดย
มาดีมาพื้นได้แบบเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแบบลูกมันเมียครัวลูกครัวเมียได้ได้จูดเผาแล้วแล้วเอากระดูกมาให้ปู่ย่าแล้วมันก็กลับมา
อืม โดยโดย
เมียคนทางปักเสเมีย
หากแต่เมียน่ะเสียชีวิตเนาะ
เมียชีวิต
อืม
ลูกชายยังอยู่มัน
โดยโดย
มาแล้วอุ้มลูกก็บ่ได้
อืม
ตัวคันเว้าขออนุญาตน้ำจอกนี่นะ
โดย
จอกนี่ย่อใส่ปากก็ยังบ่ได้
อืมเด้อ
มาก็กินน้ำก็บ่ได้มันตาย
อ๋อ แล้วก็ถือว่าทั้งอ้ายนี่ก็ถือว่าเป่าคนนี่ก็ถือว่าดีหลายคนแล้วเนาะ
เออว่าว่าว่าสมควรอยู่
ป้าเธอ อืมว่าสมควรเพิ่น
เออว่าว่าสมควรอยู่
อ่า
แต่ว่าก็แม่นก็มีโทรศัพท์แต่
โดย
เออ
ว่าบ่ได้ถ่ายลงเพจคันถ่ายลงเพจจักสิซำใด
อืม
อื
ไปก็บ่ได้
ม
แม่นแหละ
อืม
บ่จักทางสิไปแต่อันนี้ก็เจ็ด แปดบ่อน
อืม
เออ
อืม
แม่นแล้วบ่แม่ใหญ่
เออแม่นแหละอืม
อยู่อาจารย์ก็สองอยู่นี่ก็สอง
เออ
อยู่น้องปกสองน้องเห็นอีก
อืม
มันสามสี่
อืมแบบนี้คือทางนาเดชน์นี่คำว่าเป่าเศร้าแบบเด็ดขาดแบบว่าเศร้าแบบหายขาดเลยก็ถือว่าสั่งเว้าเรื่องค่ายเรื่องหยังกัน
สามสี่บ่อน เออคมคายก็
อืม
อืมแบบนั้น
อ๋อ
แล้วดีพู้นแหล้ว
ว่ามัน
เท่าดีเท่าเศร้า
เออบัดดี
ดีพุ่นแหละ
คำบ่ดีบ่เศร้าคือว่าบ่เอาเลยแม่นบ่
บ่เอาเลยเสียแต่ดอกไม้เทียนคูเราเบาให้พอ
อืม
เออ
จบ อืมแบบว่าเอาบ่ได้แล้วนี่
เอาสาวสิพี่น้องเอ้ย
อืม
ฮู้แล้วแผนการนาเดชน์เศร้าก็ว่าว่าบ่เศร้าเด้อเพราะว่าเฮาบ่มีเงินเสียเด้เนาะ
อืม
เออกัน
อ้าวหยอกไปชื่อแม่
เออว่าหยอกเจอแม่
แหม่ โอ้ยเอาว่าหยอกว่าหยอกพี่น้องว่าพอได้หัวเนาะมันเครียดเด้เนาะเออ
เออ เออได้ได้บ่เป็นหยังเว้าหยอกก็สิกระทึก เออแต่ว่าสมมุติเออแต่ว่าสมมุติสิเฮ็ดเจ็บมากก็ตาม
อืมเช้าแล้วเฮ้ย
เออบ่เซาแล้วนี่ยังเจ็บมาก
ดีขึ้นดีขึ้นแหละ
แต่ว่าก็แต่เคยไปผ่านมาก็บ่แม่น
อืม
อืม
โดยโดย
คันว่า ผู้หลานมาถามตัวนี้คันถามตัวนี้คันบ่ได้ผู้หลานก็บ่เอาแต่สิตัวจำได้ก็ตัวว่าสิใหม่อยู่
อืม
อืมอืม
ก็ตาม คันว่าผู้หลานอมได้ตัวนี้แหละกิ่วมาห้าเซนก็ยังอมได้เลยบ่ตัวก็ได้
เออ
แม่นฮู้จักโลด
ว่าบ่ดีหั่นติ
เออว่าแล้วก็ดีเนาะผู้ดีก็ดีเนาะ
เออบ่ตัวก็ได้ เออฮู้จักหมดเออ
อ่า
อืม
ผู้ดีก็ดี
บ่แล้วก็อันผู้เป้าหรือผู้ลางคนบ่ถูกก็ดีเนาะ
อืมแม่นแหละ
ผู้บ่ถูกมันก็บ่ดีได้แม่นบ่
มันยังมีแนวขัดขวาง
แม่นแหละ มีแนวขัดขวางก็บ่ได้
เออมันต้องมีแนวแบบว่าสิ่งที่มองบ่เห็นบางเทื่อก็
อืม เฮา
เออ
เนาะ
ชอกหาแนวอื่นพุ่น
แม่น
เพิ่
แหละ
สองหาแนว
นเป่า
มัน
อื่น
มันก็ออก
ถึกแล้วก็เออ
ออกโลดเพิ่น
อืม
เป่าแล้วก็
เป่าเพิ่นก็บอก
เป่ามันออกแล้วดอก
สบาย
อื
มันสบายแล้วนะเป่าได้
เพิ่นบอกแล้วเด้นี่แล้ว
ม
อืม
แล้วเด้มันชูนเพิ่นหรอก
มันแล้วมาแล้ว
มันหักชูนเพิ่นดอก
อ๋อมีมีแนวชูนบ่ที่ว่าเพิ่นมาเป่านี่
เออคำมีแนว
นี่
เออ
เห็ดแนวต้อง
แล้ว
ตั้งแต่เฮาสิไปหาเพิ่นพุ่
แนวคัดขวางกัน
อื
น
อืม
อืม
ม
เฮาว่าสิไปหาเพิ่น
มันหลายเด้
อืม
พุ่น
แต่ละมือสมมุติ
บ่
มันฮอดเพิ่นแล้ว
มันแต่ละคน
อืม
โดยโดย
แต่ละคนมันหลายพุ่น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 มัน
อืม
อ๋อว่าแรกก็คือหมอเป่าบ่แม่นว่าสิเป่าซื่อเนาะเวลาเพิ่นมา
หลายขนาดเลย
เด้
เป่าก็ต้องมีแนวชูนแนวหยังเด้เพิ่นสิ
โอ้
มีเพิ่นก็บอกเออ
เว้ามาเลยแม่นบ่
แนวว่าได้เฮาก็ว่าได้แนวบ่ได้มันก็บ่ได้
มันชูนเพื่อนรถดอกคันมีแนวเหตุฮะ
โอ
คันมีแนวเชยอ่ะมันชูนเพื่อนตำ
้ ก็คือทางนาเดชน์นี่บ่ได้มีแนวชูแนวต้องติ
ตำตะหมอพุ่นเลย
บ่ธรรมดา
พยาธิพยาธิส่วนตัวเพิ่นเนาะ
ง่ายๆอืม
อื
ก็มีแล้วทอทอทอเพิ่นอ้ายเพิ่น
ม
เล็กน้อยชื่อ
ลงไปปังนี้เพิ่นมาติดท่านอันนั้นแหละก็แบบติดท้ายตัวนั้นก็แล้ว
อืม
โอ
เออ
เด็กน้อย้นะ
อืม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 
นำในมีแหละเพิ่นบอกให้เด้
คันว่าคันว่าสมมุติเนาะคันแนวบ่เจ็บ
อืม
คันว่าคันบ่เห็นก็บ่บ่เอาตัวจริงคันเฮาบ่ไปสมมุติไปเฮ็ดตัวนั้นแหละ
อืม อืม
ก็เสียไผก็เสียเฮาคือเก่า
อืม
อืม
อ่าบางเทื่อว่าเฮ็ดตัวนี้มันเท่าบางเทื่อก็สิบ่ได้ไป
อืม
คันมันเปลี่ยนแบบแบบก็คือเพิ่นเว้า
อืม
แม่นแหละ
นี่เด้ตัวนี้ตัวนี้ก็แน่นอนได้
อืม
อะไร
แนวบ่พอเสียก็เสีย
เอาแล้วก็สำคัญอยู่ใด
แม่นแม่นแหละ
เออมันสำคัญได้ตัวนี้ได้
มันมันเว้าบ่ได้เนาะ
อืมมันเว้าบ่ได้
เออ
อืม
ของรักษานะเฮือนรักษา
โดยโดยแม่น
เออ
โอ้ยตัวนี้ยาก
แม่นแม่น บางบางคนก็แบบของรักษาแบบรุนแรงเนาะ
อืมอืม
อืม
อื
รุนแรง
ม
อืม
เพราะว่าแต่ไปผ่านมาแต่แต่เข้ามาเห็นอยู่แล้วเขาอมล้อมร่วมเขาโอ้ยคือ
อืม
แทนที่ก็บ่ได้อยากไปแหละไปนำบาปนำกรรมเองซื่อ
อืม
มาบ่
<laughs> นำบาปนำกรรมคือบ่เห็นนี่ไอ้หลังทางไปทางเราก็จะ
เออ โดย
แม่นและคันเข้าไปแหละแม่นมีแล้วแหละบ่บ่หนึ่งก็บ่หนึ่งพะนั้น
โอ้
นางนอกแล้วค่ะไปผูกแน่
โอ้ยมันนี่
โดย
ตะหมอเพิ่นน่ะ
อืมเป็นได้นาเดชน์ไข้แน่บ่
ได้ได้ได้
พี่ตะหมออยู่ไหนพี่
เด้อเด้อบัดนี้เด้อได้ทุนลากลับเด้อบัดนี้เด้อคำพูนอยู่ดีมีแฮง
กิน โดยโดยเจ้าสำบายดีพ่อหมอเอ้ยเนาะอ่ะโชคดีโชค
กลับแล้วบ่
เออกลับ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 ก่อน
ดี อืม
คุณน้องปลา
กินข้าวนั่นน่ะบ่
สบายดีน้องล่ะ
เออโอ้โหละ
ใครดอกเพิ่นบ่หนาวเนาะ
เออ
อย่าเด้
อ๋อกินข้าวต้มนี่บ่
ข้าวต้ม
กินได้หลายเติบแล้วเดี๋ยวนี้
เออ เทื่อละสี่ห้าวงพอแล้ว
อ๋อเขาก็คอยกินทีละหน่อยก่อนเนาะ
อืมคอยกินเถอะเล็กเถอะน้อย
บ่ให้กินหลายนะ
พากันกินบ่
เออ
บ่ฟ้าวให้กิน
โดยอ่ะน้องป้าผูกแขนณเดชน์ให้อันแม่นะลูก
มือมือน้อย จะคือได้พายมา
โอ้
ยังมีบ่ผายผูกแขนณเดชน์ให้อันแม่นะลูกละ
หาจีบอยู่ได้หนูภาษาจีบได้พี่
ใช้ไฟจี้กินนี่เด้เนาะ
อืมเพราะว่าอันให้น้องปลาเพิ่นเป็นตัวแทนให้ก่อนพี่น้องเลย
ผูกมันค่ะที่เจ้า
<laughs> เอาผูกให้แม่ได้กว่า เอา
แม่นะเอา
ลองมึงดู
บ่กาแฟ ลูก
เอาลูกเอาผูกแขนให้ณเดชน์ให้เพิ่นดีเพิ่นเช้ามาแต่ผ่าตัดใหม่ๆเนาะ
อืม
อ่าเอาลูกชายเนี่ยเป็นตัวแทนจักหน่อยกับ
เช้าแล้วเฮ้ยบาท
เออ
อืมดีเศร้าเลยเฮ้ยว่า
นี่ ก็ดีแล้ว อืม
เนาะ
มาฮอดเฮือนได้เนาะ
มาเฮือนฮอดซานแต่บ่ให้คนอ่อนย่อๆได้อเฮ้ยเด้อณเดชน์เด้อ
อืมเฮือนหัวชานนี่
อืม
คนอยู่พุ่นอยู่ใจก็ให้มาได้ว่าอ่อนแข้งขาน้ำเฮือนน้ำเจ้าน้ำจอมได้เนาะ
นบเอาแล้วเพิ่นให้พรนั่นนั่นเฮาก็นบเอา
<laughs>
โอ้สมพอปากความคอจันละบ่
โดย อืม
สมพอปากความคออีพ่ออีแม่เฮาก็เว้าในนั้นแหละ
อ่ะผูกอยู่ล่ะ
เฮาถือเพิ่นเป็นแม่ละได้
อืม
เพิ่นแก่กว่าเฮาแล้ว
เออเช้าแล้วบาทนี่มัน
ให้ถือคุณ
ให้มันหายมันเซาแล้วบัดนี้ได้
ก็ดีแล้ว
ถือคุณ
หมอเป่าหมอวีก็
ใครดอกน้อง
หลานนี่ได้อยู่เพียงหู
ช่วยอยู่
เออ
เพียงตานี่นะ
มีผู้สดผู้ช่วย
อืมให้อยู่น้ำลูกน้ำหลานได้เนาะอ่า
น้องปลาเว้าเก่งอยู่เนาะไปให้จะพายผูกแขน
เออ
<laughs>
เอามาเนี่ยให้น้องปลา
อ่าเป็นตัวแทนของแม่พี่น้องไอ้น้องปลาก็ได้
น้องปลา
ขาจับกล้องว่าซั่นเนาะ
ได้
เป็นตัวแทนให้ข่อยแน่เจ้าไทยเว้าเก่งแท้ อันนี้เอา
เก่งก็บ่อยากว่าเก่งแล้วเดี๋ยวนี้
อันนี้เนี่ย
<laughs> ตัวแทนตัวแทนซอยกันเฮ็ดเลยซะเนาะอืม
เออ
ให้ดีให้เศร้าแหละเนาะ
แม่นแม่น
มาหอดเฮือนได้
เกี่ยงให้มื่นและบาทนี่
อ่า
อืม
เออ
เศร้าไวๆหายไว
เมื่อวานนี่เป็นของเมน้องมวยเนาะแต่เฮาบ่ได้มายากเวียกตัวเอ้ย
เอาขวัญเอานอนกับ
เออ
นี่มาบังเอิญ
ถึกมื้ออันเฮ็ดหนทาง
แม่แก้วเอามีเวียกอยู่ว่ะ
บ่ได้หนาวบ่น้องละ
โดย
อ่าคอยก็มาคนเดียวเพิ่นว่ะ
เออฉันบอก
อ่า
นะ
หายกว่านี้ให้กว่านี้ดีกว่าเก่า ขอให้อยู่ดีมีแรง
มาแล้ว
มา
ความเจ็บ
ล่ะ
เจ้าขวัญวันนอน
บ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มี
เจ้าขวัญวัน
มาอยู่
สุขภาพ
นอน
เหนืออยู่ไกล
ร่างกายเจ้าแข็ง
ผูก
แล้ว
แรงเด
เอาเลยเอิ้นเอาเลยเจ้าขวัญก็ดี
้ อเป็นหยังก็ขอให้ดีให้เซาไวๆได้บัดนี้เด้อ
ให้เจ็บให้ปวดแล้วบาดนี้
เออ
บ่ให้เจ็บบ่ให้ปวดเด้อ
อืม
อืมบ่เจ็บให้ปวดเด้อเออ
เอาไวๆเนาะ อ่า
ข้าวหวานกัดเกลือแซ่บแล้วบาด
เช้าไวๆแต่กินข้าวหวานจานข้าวแซ่บบ่ตุเพิ่นว่าเนาะเอออือๆ
นี่กินขนมบ่นะคุณน้อย
หากแต่ว่าก็ต้มข้าวนี่บ่ได้ใส่หยังบ่ต้มข้าว
ขนม
บ่แลข้าวละล่านี่นะ
ละล่าบ่
เขา
บ่ได้มีกระดูกหมูกระดูก
บ่ใช่
มีผักมีมีก็ใส่ได้
หยังบ่
บ่มีผัก
อื ม
ผักกาดช้อม
ผักกาด
ใช้ได้แต่ผักกาดช้อมกับมันอยู่แต่ตรงเห็นพวก
เออช้อม เพิ่นให้เพิ่นว่ากิน้ได้
โอ
บ่ได้ปลูกว่าซะ
บ่แหลปลูกมันบ่เป็นแหละ
หมดเลยได้ชวน
มันบ่แพ้ไก่
มันหมดจำมาแล้วเลยค่ะบ่ได้ปลูก
อ๋อ
ไก่กินหลายโพด
อืม
อ่า
ไก่กินหลายกว่า
อืมๆๆๆแล้ว
เพิ่นเพิ่นบ่ปลูกบ่กิน
หากแต่เพิ่นก็
ว่าแล้วว่าบ่ได้บ่ได้กินอาหารให้กินข้าวกับผักก็ดีแล้วซะ
บ่ได้นั่นบ่ เพิ่นก็กินกับผักแบบผักอื่นกินบ่ได้บ่จ้ะ
กินบ่ได้
บ่ได้
มีแต่ผักกาดซ้อมซื่อบ่
อ่า
ซีนไข่กินบ่ได้แล้ว
อ๋อ
กินไข่
สิ่งกินบ่ได้
ปลานิลปลาไหนก็กินบ่ได้ปลานิลกับปลาทูหั่นนะ
ประเภทมันว่าเถอะ
อ๋อแบบพวกกระดูกหมูอิหยังกินได้บ่จ๊ะ
บ่ได้แล้ว
บ่ได้
บ่ได้พวก
บ่ได้บ่
มันบ่
มันนะ
โอ้ดีแต่ว่าเฮาเฮาดีแต่เฮาบ่ซื้อข้าวต้มข้าวกระดูกหมูมาให้ซะเนาะที่เฮาว่าสิต้มเฮาว่า
ได้แต่ปลาคอปลาหยังนี่นะ
กินได้แต่ปูปลาเขียด
โอ้บ่พอซื้อดอกถ้าไปถามก่อนตัว
แม่นเลย
ลักษณะไขมันน่ะกินบ่ได้
อืม บ่
อืมพาจอดเด้
อืม
พาจอดแต่มันบ่ติด
เพราะว่าพายจอดเนาะ
นะ
โดยโดยโดยพี่น้องเอ้ย
ทีนี้กินกับต้มปลาคอได้ปลาคอ
ปลาคอได้
อ๋อ
ปลาดุกได้ปลาเข็งก็ได้
พวกปลาข้อปลาดุกปลาเค็งได้เนาะ
ต้ม ต้มใส่กับข้าวบ่
อ่า
อืมให้เป็นคนเฮ็ดน่ะทั้งเมียเพิ่นบ่
ไม่เฮ็ดนะ
เมียเฮ็ดเนาะเออเมียก็เบิ่งผัวแล้วว่ายามยามเจ็บเป็นใช่ได้เนาะ
อยู่กับเมียก็เมียได้เฮ็ดให้เนาะ
เบิ่งกันก่อนได้อเฮ้ยว่า
จักไข่ตบไข่ตีบ่
<laughs>
อืมนี่ไป
ไปโลดลูก
เบิ่งน้องขึ้นก็ไม้ได้น้องเด้อ
อืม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 
พอนี่จะ
แบบอยู่ไปเองก็อันนั้นแหละบ่
อืม
ใครไหนแล้ว
เออเพิ่นย่างไปเองคอยไป
นี่บ่สองร้อย
อยากเองนะคอยไปอยากเองได้
เออ
อืมค่อยไปได้เนาะเก้ากับบ่พาว
บ่ให้ไปแฮง
อ่า
เฮ็ดหนักได้อเฮ้ยว่าค่อยเอาได้แบบ
เออบ่ได้ได้ครับ
ไปหั่นแหละยาง
อ่ามันดีมันเศร้าคักแล้วสั่งเฮ็ดเวียกกะเนาะ
อ่า
ยันล่มยันพิชังนั่นแหละ
อืม ใครอยู่พยาธิตัวนี้มันได้ปาดผ่าตัดออกแล้วแล้วแล้วเนาะใครก็เป็นอย่างอื่นอยู่เลย
อืมแล้วแล้วแล้ว แม่น
อืม
โอ้ยคือว่าย่านเป็นตับเป็นหยังไปทันหมอจักท้องมันตึงด้วยว่ะ
อืม บ่โอ
อืม
ท้องจะคือตึงแต่มันผ่าตัดว่ะ
้ อ่าแบบเจ้าบัดย่านไปทางนั้นก่อน
ย่านรู้จักเป็นตับตับให้เขาซื้อซีดไม่กินแล้วนะ
อืม
อ่าไม่อำบ่ได้
ย่านบ่ได้กินบ่
โยยังไปกินเลยแม่ก็สิไปเลย
อืม
ได้กินก่อนตายแค่นี้เด้อ
เออ
โยกินก่อนเลยสบายแล้วนะ
เออ โอ้คำว่าว่า
อืม
อืม
คำหมอเพิ่นว่าเป็นโรคตับน่ะหาซื้อซีนมากินก่อน
โยซื้อซีดมากินแล้วนะยังมี
ตาย
ย่านบ่ได้
<laughs>
ตายท้อง
มัน
กินติ
ตื่น
ข้างสุดท้ายเด้
ตายไว
อ๋อ
ไปแน่ท้องไปเหี่ยว
ข้างสุดท้ายแล้วต้องตื่นแค่นี้
ตายใครอยู่เนาะได้กินอิ่มเลยเนาะ
อ่าได้อิ่มแค่นี้อิ่มแล้วอ่ะ
อ้าวว่าไปละบาดนี้เนาะพี่น้องเอ้ย <laughs> ว่าไปเลยนี่เนาะเออ
โยจะเป็นอะไรนะ อ่า
เว้าแนวให้กำลังใจตัวเองนี่ก็เว้าไปทางนั้นเลยเนาะเออ
อ่า
หมอแบบ
ไม่เป็นแมน
เพิ่นมาเป่าคุมือบ่
อืม
ไปเลย
อ่ากูมือ
อืม
อืมจนเฒ่าแบบหายเศร้า
อืม
อ่า
นะ
อ๋อคุยกับไผกันนี่นะ
กินข้าวเช้ามา
บ่แม่
หึ
บ่เฮ็ดจังได๋ถึงได้เฮ็ดได้อะเนาะ
อ่า
เฮือออกเลยกันเนาะบ่เด
ก็ไผพักอีตู้ข้างเช้านี่แหละ
อือ บ่เดแล้วว่ามีได้ก็ว่าได้ก็เดียวแล้ว
เออ
จัง
อื
ได้ได้แต่
มาได้
ม
คอยผู้เฮ็ดมันบ่ได้
บ่แล้วก็ส่วนลานนั่นแหละคือบ้านลุงแล้วเฮ็ดอือ
เออกะน่าได้เฮ็ดบ่ได้เจ้าก็
มันน่ะเฮ็ดบ่ได้แล้ว
อ่า
ชวนลูกชวนหลานชวนน้อง
มัน
อันนี้บ่อยากเฮ็ดเฮ็ดอีจังเพิ่นเว้า
นุ่งแหน่พากันเฮ็ด
เฮาก็อัด
เพิ่นก็บอกแหละ
โอ
อันนี้เพิ่นไล่มันเป็นเฮือนได้เป็นทางนอกเลย
้
อ่าก็แนวมันแหละ
อ่า
อ๋อเพิ่นให้มีนั่นบ่ให้มี
อันนี้ บ่แม่เฮาก็เอ็ดพากัง
ห้อง
มีห้างคัน
เอาเนาะ
เออเออ
เออ
มีห้อง
พากัน
พอกัง
คั่น
เอาเฮาก็
คังเอ้ยน้องขึ้นมาฉันนี่ก็พาดขึ้น
มันเป็นเฮือนเลยนะมันกลายเถียงนาแล้ว
เฮาเว้ากันแม่นแล้ว
อืม
เฮาอยู่ประจำหลายปีมาแล้ว
คันมานี้เฮาเป็นไปทางนอก
เอาแผลกังใช่แล้วก็เอ้ยน้องขึ้นมาเป็นเจ็บไข้ได้พยาธิฉันนี่
โดยโดย
เฮาก็ฮือขึ้นเนาะ
ก็พาดขึ้น
อ๋
อืม
อ่า
อ
อันนี้บ่อยากเฮ็ดเว้าแล้วเห็นบ่เพิ่นเว้า
หมู่คู่มา
โอ
มันเป็นแบบ
หั่น
้
นี้แล้วนี่เป็นแล้วก็มีแต่อันโฮมมาแม่นบ่ล่ะ
เต็มอยู่ห้องนี้
อ่า
โดย
อ่า
เพิ่นก็เว้าให้แล้ว
โดยโดยโดย
อันนี้บ่เฮ็ดนี่
เด้ฮะ คำกูเว้า
บ่บ่
อืม
แล้วชูบ่เชื่อ
เฮ็ดบ่ได้แล้วเพิ่นบอกอืม
อืมอืมอืม
ขอให้ฟังในสาวเจ้าเว้านี่
คันอีตาอีตาอีนายเฮาให้แล้วต่าง
อ่า
อืม
ไหน
อืม
อะไร
มีแต่แนวโฮมมาแล้ว
บ่แล้วก็
คือวันนี้แหละ
เฮาก็พังความเพิ่นเนาะ
ผมเขาเลย
คือตาเห็นนี่แหละ
อืม
อ่า
อืมอืม
มีเฮ็ด
เฮา
อืมอืม
มีได้เพิ่นบอกนะ
เป็นไพ่บัดเฮาบัดลงทางนัด
อืม
เที่ยวขึ้นเที่ยวลงทางนัดลูกเอ้ย
อืมมันหลานจะว่าไปฮื้อแต่นั้นก็แล้วมันไม่แล้วแล้วเพิ่นบอกเพิ่นทวงเลยก็จำเป็น
อืม อื
เออ
ได้เฮ็ดนั่นแหละ
มโดยโดยเออเพิ่นท้วงเฮาก็เฮ็ดตามเพิ่นท้วงหั้นแหละ
ก็มันชูชีชนะแต่เก่าก็น้ำบ่าวเขาบอกก็เท่าไร
นี่
อัน
ฮื้อแล้วก็
ก็
นี้
แล้ว
ชูชีฉะนั้นละอ่า
มันมีแล้วเพิ่นทวงเลยเฮ็ด
อันนี้แล้วก็สิว่า
อ่า
อืมอืม
อ่า
คันเจียมผีแล้วเฮาจึงเฒ่า
อืมอืม
แม่นแหละ
คันเจียมเจ้า
เฮ็
อืม
แล้วจึงยืน
ดให้เกิงเลยก็ได้เฮ็ด
อ่า
อืมบ่ในพอเอ้ย
กระปู
เกินความอีตาอีนายเลย
บ่แล้วคืนนี้นะ
เฮ็ดกระปูนะ
เป็นคนอื่นโลด
เมื่อบ้าน
บ่ได้เป็นคนเฮา
คำพวมเฮาหันชนะ
ไม่วิก
เออ
ลุงหัน
บ่ย่าน
มันไหนเลยเนาะ
บันได
อืม
บ้านนี่มันเอาลมเฮาละก็โย
กับยาดอกลูกเอ้ยคะแนนคัน
เออ
บ้านก็เพิ่นท่วงเขา
บันไดกับยามัน
อ่า
ท่วงเขาคนนั้นนะเพิ่นท่วงนะเพิ่นบอกเฮานะ
เฮาเป็นไพ่เป็นนาง เว้า
แม่นนั่นแหละ
อืม
ขอโทษน้ำลูกน้ำหลานเป็นไพ่เป็นนางอีอีรุ่นตูมตามก็บ่ได้
อ่า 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 อ่า
อืม
อีตาอีนายเพิ่นห้ามเจ้าผู้
อืม
อ่าก็
อืม
ห้ามคนเฮือน
อ่า
บางทีเพิ่นบ่เฮ็ดผู้อันที่ว่านั่นเนาะเพิ่นมาเฮ็ดคนที่ว่านี่พี่เนาะ
เออบ่เฮ็ดผู้ เออ
อืม
เฮ็ดผู้คนดีพี่ลางเทื่อมันก็เฮ็ดกับผู้เจ้าจ้ำผู้
อืม อืม
อ่า
อืมไปแล้วลูก
ไปแล้ว
นี่นะเฮ็ดบ่แล้วก็บ่อยากเฮ็ดบ่ดีนะเฮาเว้าได้พอเอ้ย
เออ โดยโดย
บ่เขาไปเฮ็ดเจ้าเฮ็ดเจ้าค่อยว่าลุงเฮ็ดซอย
เออก็เฮ็ดกับลูกกับหลานผู้
ลูกหลานนี่แหละ
เออ
แข็งแรงหั้นแหละเนาะแม่ตู้เนาะ
อันนี้
เออ
คำเฮ็ดก็เฮ็ดแจได้ซะ
นี่แหละทางนี้
เจนี่นะมั้งแม่
นี่นะตั้งก็ได้เตาไฟ
เอาเอาแจพาทางนั้นออกบ่
แม่นดอกตัวนี้มันก็มันก็ชำพื้นแหละเนาะ
เฮาอย่างนั้นเอาเฮือนแล้วเฮาประจำอยู่ของปี
แม่นแม่นเพราะว่านี่ก็ซ้ำเฮือนหลังหนึ่งได้นี่น่ะ
แม่น
ศีรษะอยู่พี่
เฮือนแหละ
อืม
เพราะว่าเฮาก็อยู่นี่ตลอดปีตลอดชาติเนาะ
อันนี้ตลอด
เออ
ตกแรงบ่ได้เข้าเมือนอนเฮือนเนาะ
อันนี้ก็แม่ แรกก็คือฉัน
เออ
นี่ก็ซ้ำเฮือนดังหนึง
ใช่
คำพุ่นแล้ว
เลย
เดี๋ยว
มือมัน
ตอนแรงคำพอ
เว้าง่ายๆกับเพิ่นนี่อยากให้มีส้วมหรือว่ามี
อันนี้เฮือนดอ
มั่งกั้นลงหมด
ห้องกั้นอีหยังนะเนาะพ่อเนาะ
เฮือนดอ
บนบ่อยน้องอยู่
อืมโดยโดยโดยพี่น้องเอ้ย
คำพุ่นแล้ว
แค่คนบ้านเมืองมามันก็เต็มที่แล้วห้องนี่
ยังตั้งทางนอกทำมีเต่า
อืมอืม
แนวมันแล้วทางขึ้น
ไว้ด้วยครับ
คือสิได้นี่เนาะเวลาเจ็บเป็นอุ่นว่าเอื้อน้องมาเยี่ยมมา
ไปแล้วนั่นแหละ
เอ
ยามเนาะ
อ่า
อ
มันละดวงเลยแม่นบ่
แม่นแหละ
อื คือเพิ่นท่วงนี่เพิ่นจะให้มีห้องกั้นหรือว่าห้องส้วมเนาะ
เออให้คัน
อืม
เพิ่นก็บอกให้ละเด้มักอันนี้
ส้วมอืม
อืม
หมอเพิ่
แต่
อ้อ
นก็บอก
เก่า
เป่าเด้เป่าอ้อเด้
หั่นแหละเด้ หมอเพิ่
แต่
โอ
นก็บอก
เก่านะบ่าวเขาก็บอก
้ อันหมอมาเป่าก็นี่มันออมคายเพิ่นบ่
อ๋อเพิ่นว่าเด้
อ๋อเพิ่นก็เลยท้วงมาว่าให้มีกั้นห้องกั้นหยังเนาะ
อหลีได้อหลีได้เพิ่นว่าเนี่ยพบกระยงอหลีได้
เออคันห้องแล้ว
อื
หันเด้เพิ่นก็เว้าหาชำนั้นแล้วแม่นเพิ่นสิว่าเอาเป็น
มอือๆๆๆ
มันบ่เป็นเนาะ
คัก
บ่เพิ่นบ่ได้เว้าแปลนตัวนี้เพิ่นเว้าแค่บางๆแม่นเฮาก็สิรู้เองเฮาดอก
อืม
แม่นแหละ
อืม
เนาะ เออมีแต่ว่าเฮาก็ระวังเอาได้บัดนี้ค่อยมีหยังก็ค่อยเฮ็ดค่อยหยังแหละ
อืม แบบเดียวผู้บ่าวผู้สาวอันแก้ปัญหากันนั่นนะ
อืมโดยๆๆ
เออ
<laughs> มันอาจสิมีเนาะเพิ่น
อืม
เพิ่นมีหูมีตาเนาะ
แม่นแหละ
เออเลยเอ้า ก็สิแหละพี่น้องเอ้ยเรื่องนี้มันก็ บ่เชื่อมันก็อยากเชื่อเด้เนาะแม่ตู้
นี่
อันนี้แล้วก็อัดเอาเนาะ
เนาะ มันบัดเห็นดีๆเนาะ
ค่อยค่อยสิเว้าพื้นให้
ถ้าสิไปเฮียมันก็อัดทูด
อื
ค่อยไปทหาร
ม
สุดไปทูด
โดยโดยฮอดทหารน่ะได้บัดนี้พี่น้องเอ้ย
เออค่อยไปทหารได้
อ่า
<laughs> เออ
เพิ่นเปรียบให้พัง
ไป
เออๆเอาพี่น้องมาเตรียมมาเนี่ย
เฮาไปไส อันแปลว่าสู้รบอยู่ไสขี้ดินกับขี้ดินกับหัวข่อยนี่มีแต่ขี้ดินและหัวข่อย
อืม พี่
อ่า
ทางประตูน้องจอมเล่าเล่าเรื่องอดีตบัดนี้
โอ้ยใช่เนาะ
เออ
<laughs> เออ
ยุบชาเอาให้ทูได้ อันแม่ธรณีเอ้ยกุ้งกวมผู้ขาได้
เออ โดย
เข้าสนามรบเดี๋ยวนี้
เออ
ปืนได้เอาอยู่คืมค่ำคืมค่ำอยู่
เออ
คอยบังต้นไม้ซ้ำนี่แหละ
เออ ก็ยังบ่ทุกข์แม่นบ่ เพิ่นเพิ่นปกปักรักษาเนาะ
เออ ทูได้เบิ่งแยงผู้
ยัง
เออ
ขาได้
ตอน
โดยโดยโดย
ให้ตลอดปลอดภัย
ไทยมาแต่เฮือนน้องปลา
ให้พ้นให้ผู้
อื
แม่
ม
พานี้ก็ได้บ่
ก็ตลอดเท่าคู่มือนี่นะ
เสา
คอย
โดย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 
เอาชาในไม้นี่เนาะ
เจ้านี่นั่น
เอาพี่น้อง
เอากระตอกไม้ลงไปนี่เนาะ
ขี้ดินนี่ คันตีบ่อนใด
พากัน
หากระต่อ
เออ
ละแม่นขี้ดิน
มาบ่อน
เจ้าก็อันนั้นเด้
ขึ้นหัวโลด
พอแม่บังหำ
บ่อยากตอกเชือกเชือกยาวก็ผูกที่รถสิ
เอาเสือกเลยก็ผูกไปเลยก็ได้
แล้วก็พูดเท่าเนาะเฮากันเนาะ
เออ
เออเสือก
เกี่ยวป้า
เอาเสือกได้เสือกมัดแล้วก็ใส่แบบว่ามีผ้าก้างมัดมัดแล้วก็หยิบใส่กับเสือกน่ะเนาะ
เออ
แล้วเราก็หูดจีดเด้แบบเราหูดนะ
เออ เออ เวลาคนมาเฮาก็พูดไปพุ่น
เออ เวลาคนมาเราก็หูดวางไว้นะ
เฮาบ่คำฮอดพี่ก็ได้
ยามแมลงเฮาก็พังปึ๊บ
เออเขาเขามี
คำมาเท่า
เออ
เขามีประกันตะลุได้อยู่ประกันหน้าต่างอะดิ
นั้น
เออเออนั่นแหละมันเราก็
เฮาเฮาบ่อยากโหดเฮาก็พาดว่าได้เชือกตัวเฮา
เอาเสือกเอา
เออ
ใช้ผ้ากางแล้วพาดขึ้นเลยน้องหมาฉันพาดขึ้น
อืมอืมๆไปเสื้อผ้าผ้าแพรแน่เนาะเราก็เก็บไว้เป็นระเบียบเนาะว่าซั่นซะ
ว่าเอามาไว้ทางพี่แล้วของกลางเลยเนาะ
เออแม่นๆเออเออๆ
นี่ทางใดซะอันนี้กัน
มันก็แปดเจอแล้วบัดนี้
บ่หมดจักเทื่อเนาะ
อืมโดย
อ่าๆๆ
นี่แหละขนาดนั้นละกูจะหาออกใช่
โดย
เออเขาเอาออก
เออผู้แรกมันพอจะได้ก็เก็บแล้ว
เออเขาจังสิเอาออกบ่าวเอ้ย
เออ จักหน่อยก็เก็บออกเวลาสิได้นี่มันแขกคนมามันบัด
เออ
อีกอย่างเรือนชานเราก็แคบแน่เนาะ
แม่นแหละ
อันนี้ชีลงไว้ลุ่มบ่บัด
อืม
เออจะได้ว่าจะเก็บ
อืม
ค่ะ
เฮือนครัว
เออเก็บแล้วก็เก็บกวาดเอาลงเม่น
ปัดดอก
แต่ก็ยังมีเตาโล่ได้ดัง
ลุ่มจุอยู่ลุ่มก็ได้บัดนี้
เออเสียลงลง
ในเตาเนี่ยยามดัง
อืม
หลังจะล้างก็เตากัน
มันก็ บ่แม่นยามฝนเด้เนาะหน้าแล้งเนี่ยมันก็ง่ายอยู่ดอก
บ่มาเช้าจังมั่งออก
จุอยู่ลุ่มเนาะเฮ็ด
กลางเว้นนี่มันควัน
ตอนแรง
จุอยู่ลุ่ม
ยามหมู่นี้แล้วก็เออ
อ๋อเมื่อหมดพูดแล้ว
เออบัด บัดหมู่บัดหมู่เมื่อก่อนสาวจั่งเฮ็ดเราก็
ตอนแรก อืม
เนาะ
อืม
มันล้มเด้กลางเว้นนี่
มาเฮ็ดตอนหมู่อยู่มันลมมัน
เออเออ
คนเพิดพุ่นแหล้ว
คอน อืมๆอ่ะสาวพี่น้องเอ้ยถือว่ามามื้อนี้ก็ มื้องามยามดีเนาะ
โดย
ผูกคอต่อแขนทั้งละว่าวน้องปลาพี่น้องเอ้ยขอให้ดีให้เศร้าไว้ๆบัดนี้
บังเอิญเลยบ่
เนาะแข็งแรงในไว้บัดนี้พี่น้องเอ้ยผ่าตัดผ่า
แข็งอยู่ดอก
โอ้ยแข็งแรงนี่แหละบ่า
หยังมาเนาะ
อ่า
โดยโดย ว่าสามีแต่กลับก่อนเด้อสะเด้อเนาะ
จ้าจ้าจ้า
สบายดีเด้อนาเดชน์เด้อสบายดีไหมตู้
สบายดี
กลับคือกันนะเฮาก็สบายดี
โดยไป
ปลอดภัย
เด้
โดยโดย
อหมดทุกคน
ไปบัดนี้พี่น้องออกมาข้างนอกแล้วบัดนี้เนาะอ่าเต้อผู้ ยังชุมแซวกันอยู่ได้ทางนั้นเนาะพี่น้องเอ้ย อ่า ที่ว่าเพิ่นก็แขกคนก็กะเริ่มกลับเมื่อแล้วว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็เป็น อ่าผูกแขนนาเรศนั่นแหละพี่น้องเอ้ยแขกคนก็มาหลายเนาะ แต่ว่าผู้อยู่ก็ยังดิ่นยังโอยยังล้มกับทางประตูอยู่ว่าซั่นพี่น้อง อาจังไดสำหรับคลิปนี้ไปก่อนพี่น้องขอบคุญขอบคุณขอบมุกขอบใจ เอฟ ซี เด้อที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปแต่ต้นจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาเนาะจากคลิปนี้ไปก่อนสบายดีเบิดจุกุทุกคน